ชีวิตของเราทั้งหลาย ไม่ได้มีแค่ชาตินี้ เรา จะมาหลงยึดมั่นถือมั่น จริงจังอะไร กับสิ่งชั่วคราวเหล่านี้ ชีวิตเป็นของชั่วคราว ต้องเวียนว่ายตายเกิด เราจึงควรพิจารณาว่า ในขณะที่ลมหายใจ ยังมีอยู่นี้ เราควรมีชีวิตเพื่อสิ่งใด เราทั้งหลาย นับว่ามีบุญ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบกับพระพุทธศาสนา เราควรสนใจศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ อันเป็นแก่นของพระพุทธศาสนา เมื่อเราได้เกิดมาพบกับพุทธศาสนาแล้ว แต่เราไม่สนใจที่จะศึกษาและประพฤติปฏิบัติก็นับว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมาก เหมือนดังคนที่อยู่ใกล้ ท่าแต่ไม่มีน้ำกิน หรือช่างปั้นหม้อดินแต่ไม่มีหม้อใช้ เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ คนไทยนับถือพระพุทธศาสนากว่า 90% แต่ก็ยังไม่ค่อยมีคนเข้าถึงศาสนาได้อย่างแท้จริง เราจึงเห็นว่าเมืองไทยมีขโมยเต็มบ้านเต็มเมือง คนกินเหล้าเมายามากมาย มีคดีฆ่า ปล้น ข่มขืน อยู่ในทุกๆวัน นี่คือคนที่ไม่ได้เข้าถึงศาสนา ถ้าคนที่เข้าถึงศาสนาจริง เรื่องเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าในเบื้องต้น พุทธศาสนาก็สอนให้มีศีลห้า ซึ่งเป็นกฎพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนครับ ถ้าทุกคนมีศีลห้า โลกนี้จะร่มเย็นผาสุกขนาดไหน เราลองคิดดู บ้านก็ไม่ต้องล็อกประตู ก็ได้เพราะขโมยไม่มี เดินไปไหนมาไหน ก็ไม่ต้องเกรงว่าใครจะฉุดหรือจะทำร้าย ตำรวจไม่ต้องมีเลย เดินไปพบใครคุยด้วยก็เชื่อถือได้ เพราะไม่มีการโกหกหลอกลวงกัน แล้วถ้าคนไม่ดื่มสุรายาเมา อุบัติเหตุก็จะลดลงมาก การทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือฆ่ากันตายเพราะขาดสติก็จะลดลง การที่มีปัญหามากเช่นนี้ ก็เพราะคนไม่มีธรรม คิดดูเถิดว่าแค่ศีลห้าก็ยังไม่มี ปัญหาจึงเยอะแยะมากมายแบบนี้ครับ บุญกุศลที่สูงขึ้นไปกว่าศีลก็คือ การมีสมาธิมีปัญญา ซึ่งทำให้เรามีความสงบใจ และถ้ามีปัญญารู้แจ้ง ก็สามารถปลดปลงลงวางได้ทุกเรื่อง ทำให้ใจร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นไปอีก ถ้ามีแค่ศีลห้า ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาจิตใจได้ บางคนถึงจะมีอะไรสมบูรณ์ทุกอย่าง มีแก้วแหวนเงินทองมากมาย แต่จิตใจ ยังเร่าร้อนอยู่ ถึงจะมีคนรอบข้างมาเอาอกเอาใจมากแค่ไหน แต่ก็ยังรุ่มร้อนในใจ เพราะใจที่มีกิเลส เราจึงต้องอาศัยธรรมะในระดับของสมาธิและปัญญา เมื่อจิตใจมีสมาธิก็สงบได้เป็นพักๆ การมีสมาธิทำได้เพียงข่มกิเลสไว้ แต่ไม่สามารถ ละกิเลสได้โดยเด็ดขาด พอสมาธิเสื่อมก็จะถูกกิเลสเล่นงานให้ทุกข์ได้อีก ฉะนั้นจึงต้องอาศัยปัญญาเพื่อละกิเลสให้ได้โดยเด็ดขาด ปัญญาคือความรอบรู้มี3อย่างด้วยกันคือ 1. สุตตมยปัญญาคือ ปัญญาที่เกิดจากการฟังการอ่าน 2. จินตามยปัญญาคือ ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาหาเหตุผล 3. ภาวนามยปัญญาคือ ปัญญาที่เกิดจากการฝึกอบรม ลงมือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หรือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น ทำได้โดยการเจริญสติให้มีความระลึกรู้อยู่ในตัวเอง หรือในฐานทั้งสี่คือ กาย เวทนา จิต ธรรม โดยมีสติสัมปชัญญะ เป็นตัวการปฏิบัติ และอาศัยความภาคเพียรในการระลึกรู้อย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ระลึกรู้ที่กาย พยายามรู้ที่กายไว้ จิตจะได้ทิ้งเรื่องอดีต เรื่องอนาคต ทิ้งเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้ใจวุ่นวายออกไป การปฏิบัติให้เอาจิตมาเกาะไว้ที่กาย อยู่ทุกอริยาบถ ไม่ว่ากายกำลังยืน กำลังเดิน กำลังนั่ง กำลังนอน กำลังทำ ทำอะไรก็ตาม ให้ระลึกรู้สึกตัวตามไปด้วยครับ รู้ก็ไม่ใช่รู้แค่ครั้งเดียว แต่ต้องค่อยๆรู้อย่างต่อเนื่อง หรือเอาสติมารู้ไว้ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก พอดูรู้ตามไปเรื่อยๆก็ได้ จึงต้องอาศัยความเพียรเป็นตัวที่คอยดึงจิตที่มักจะคิดไปในเรื่องอดีต เรื่องอนาคต ถ้าจิตคิดออกไปอีก ก็ตั้งสติดึงกลับมาใหม่อีก ถ้าเราไม่ยอมภาคเพียร จิตของเราก็จะไหลไปตามกระแสของกิเลส เราก็พยายามเตือนตนเองให้ใส่ใจในการระลึกรู้ ตอนแรกก็รู้ที่กาย ต่อมาก็รู้ที่เวทนาจิตและธรรม กายรู้สึกสบาย กายรู้สึกไม่สบายก็รู้ ใจสบาย ใจรู้สึกไม่สบายก็รู้ ใจชอบ ใจชัง ใจคิด ใจสงบก็ให้รู้ ระลึกรู้อยู่แบบนี้บ่อยๆ อยู่เนืองๆ อยู่เสมอ ทั้งการยืน การเดิน การนั่ง การนอน การคู่เหยียดเคลื่อนไหว ทำ พูด คิด มีสติรู้ ตามรู้อยู่เนืองๆครับ เมื่อมีสติตามรู้อยู่ที่กาย เวทนา จิต ธรรม อยู่บ่อยๆ ในที่สุดก็จะเกิดปัญญา เรียกว่า ภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่รู้แจ้งขึ้นมาเอง เกิดความรู้แจ่มแจ้ง เข้าใจในธรรมชัดเจน ภายในใจของเราเอง นั่นคือจะรู้เห็นว่าสังขารร่างกายและจิตใจ หรือรูปนามนี้ เป็นเพียงธรรมดา เป็นเพียงธรรมชาติ ที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้ คือเห็นเป็นอนิจจังทุกขัง และอนัตตา มีความรู้ความเข้าใจในชีวิตตนเองว่า ชีวิตนี้ไม่มีตัว ไม่มีตนอะไร เราไปหลบยึดมั่นถือมั่น จึงต้องเดือดร้อนวุ่นวาย พอจิตใจเห็นแจ้ง ก็สามารถปลดปลงลงวาง ก็วางสบาย มองสิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหลายว่า ก็เป็นเช่นนั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร ไม่มีสิ่งใดเป็นตัวเรา เป็นของเรา ทุกอย่างล้วนเป็นของชั่วคราว เป็นไปตามเหตุ เป็นไปตามปัจจัย จิตก็วาง ไม่ทุกข์ ไม่เดือดร้อน ไม่วุ่นวายใจด้วยครับ ภาวนามยปัญญา ปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขารมองเห็นตามความเป็นจริง อนิจจัง คือไม่เที่ยงไม่คงที่ สภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับล่วงไป ทุกขัง สภาพที่ทนอยู่ได้ยาก เนื่องจากต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ที่ไม่ขึ้นต่อตัวมันเอง อนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ขึ้นต่อบังคับบัญชาของใครๆครับ ถ้ามีชีวิตอยู่ก็ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อประโยชน์ตนเองและผู้อื่น ชีวิตก็อยู่กันแบบพึ่งพาอาศัย ไปด้วยดี เกื้อกูลกันไป ทำหน้าที่กันไป เท่าที่ทำได้ตามกำลังและความสามารถ สิ่งใดช่วยได้ก็ช่วยกันไป ถ้าสุดวิสัยช่วยไม่ได้ ก็ปลดปลงลงวาง ว่าเราไม่สามารถจะช่วยอะไรใครได้ทุกสิ่งได้ทุกอย่าง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงสามารถโปรดได้ทุกคน พระองค์ก็ทรงโปรดเฉพาะบุคคลที่ทรงโปรดได้ ดังนั้นสิ่งใดที่ช่วยได้ก็ช่วยกัน สิ่งใดที่ช่วยไม่ได้ ก็สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมของเรา เป็นไปตามกรรมของเขา สุดที่จะช่วยได้ก็ต้องปล่อย ถ้าเรายังไม่ถึงที่สุด เราก็สั่งสมบุญบารมีของเราไป ด้วยการบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา อ่อนน้อมถ่อมตน ช่วยเหลือ ขวนขวายงานบุญต่างๆ ชีวิตเราก็จะอยู่กับบุญ อยู่กับกุศล อยู่กับสิ่งที่เป็นสาระของชีวิตครับ การที่ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เป็นสาระนี้ ก็จะรู้สึกว่าชีวิตนั้นมีคุณค่า แล้วก็จะมีความอบอุ่นใจเหมือนกับการมีเพื่อน คนที่อยู่กับบุญ อยู่กับธรรมะ จึงเหมือนอยู่กับเพื่อนแท้ ตรงข้ามกับการที่เราอยู่กับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ อยู่กับบุคคลต่างๆมากมาย แต่บางเวลาที่เราทุกข์นี้ก็เหมือนกับเราอยู่ตัวคนเดียว ร้องไห้ เราก็ร้องคนเดียว ไม่มีใครเข้ามาร้องกับตัวเราด้วยหรอกครับ ยิ่งเวลาจะตายก็ตายคนเดียว ไม่มีใครมาตายด้วยกับเราด้วยหรอกครับ แม้จะตายด้วย แต่ก็ไม่ได้ไปด้วยกัน ต่างคนต่างไป กรรมใครกรรมมัน ถ้าเรามีธรรมะจะรู้สึกอุ่นใจ จิตใจอิ่มเอิบเป็นสุขอยู่กับธรรมะ มีธรรมะเป็นที่พึ่ง เรียกว่ามองสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ มองสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ นี่คือคนมีธรรมะมีปัญญา ส่วนคนไม่มีธรรมะก็จะไปหลงไหลเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ไม่ได้เป็นคุณเป็นประโยชน์อะไรที่แท้จริง สิ่งนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อความสุขอย่างแท้จริง เราไปเอาจริงเอาจัง ลุ่มหลงกับมันเลยก็ทุกข์ สำหรับผู้มีธรรมะมีปัญญา เขาก็ว่าไม่เป็นสาระ แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมาก มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ มีก็มีให้เป็น ไม่มีก็ไม่มีให้เป็น มีก็มีให้เป็น ก็ไม่เป็นทุกข์ ไม่มีก็ไม่มีให้เป็น ก็ไม่เป็นทุกข์ครับ แต่ถ้าไม่มีธรรมะนี้ เวลาไม่มีก็เป็นทุกข์ เวลามีก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา เวลาไม่มีก็อยากได้อยากจะมี แต่เวลาที่มีจริงๆแล้วก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าคนที่มีธรรมะก็จะเข้าใจ ถึงไม่มีก็ไม่ทุกข์ใจ ถึงเวลามีก็มีอย่างไม่เป็นทุกข์ เพราะเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วว่าทุกสิ่งล้วนเป็นของชั่วคราว ในที่สุดเราก็ต้องทอดทิ้งไป ควรให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่เป็นสาระก็คือ ให้ความสำคัญกับธรรมะดีกว่า ธรรมะคือสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์กับเราอย่างแท้จริง สาระก็คือบุญกุศล สาระคือศีล สมาธิ และปัญญา เราจึงต้องเข้าหาที่พึ่งทางใจคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เวลาที่เหลืออยู่ยังไม่สายเกินไปที่เราจะสะสมคุณงามความดีและขวนขวายในสิ่งที่เป็นสาระแก่ชีวิตของเราให้คุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบกับพระพุทธศาสนาครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเถิด